สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มในช่วงอะราวน์ไทยแลนด์อีกครั้งนะคะส้มพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะและจุดหมายปลายทางแรกที่เราจะไปเที่ยวกันอยู่ที่พุหางนาคแห่งนี้ละค่ะพุหางนาคจะมีลักษณะเป็นป่าหินนะคะการเดินทางมาเที่ยวที่นี่เราจะต้องมีผู้นำทางพาไปด้วยค่ะถ้าขืนมาเองแล้วแล้วก็อาจมีหลงป่าได้นะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปพบพี่เจ้าหน้าที่ที่จะพาเราไปเดินป่าดีกว่าค่ะด้านโน้นเลยค่ะ
พุหางนาคเป็นสถานที่ท่องเที่ยวศึกษาเส้นทางธรรมชาติตั้งอยู่ในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับที่นี่เป็นสวนหินธรรมชาติยุคดึกดำบรรพ์ที่ผ่านห้วงเวลาฝ่ากระแสลมและสายฝนมาอย่างยาวนานทำให้โขดหินบริเวณนี้มีรูปร่างสวยงามและแปลกตาน่าชมเอามากๆเลยล่ะครับ อย่างเช่นก้อนหินรูปพญาวานรก้อนหินรูปปลาช็อกเกอร์ ก้อนหินรูปหัวใจและก้อนหินรูปปลาวาฬครับแล้วก็ยังมีต้นโพพันหินที่มีอายุกว่าร้อยปีให้ได้ชมกันด้วยล่ะครับ ทั้งนี้ตลอดเส้นทางการเดินชมพุหางนาคนักท่องเที่ยวยังจะได้ชมดอกกระเจียวป่าซึ่งขึ้นเองตามธรรมชาติและยังมีต้นไม้หายากอย่างต้นจันผาและต้นสลัดใดให้ได้ชมกันอีกด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาชมป่าหินที่พุหางนาคกันที่นี่เขาก็เปิดให้เข้าชมกันได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นทุกวันเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ชมสวนหินธรรมชาติที่ภูหางนาคไปแล้วนะคะเส้นทางต่อไปค่ะส้มจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระที่วัดเขาพระศรีสันเพชรยารามกันที่นี่ถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีเลยล่ะค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราเข้าไปดูข้างในวัดเลยดีกว่าค่ะ
วัดเขาพระศรีสันเพชรยารามหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าวัดเขาพระเป็นวัดเก่าแก่สมัยทวาราวดีครับตั้งอยู่บนภูเขาขนาดย่อม ภายในวัดนอกจากจะมีศาสนสถานที่สวยงามแล้วนะครับก็ยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญอีกมากมายเช่นฐานเจดีย์รอยพระพุทธบาทจำลองที่ประดิษฐานในมณฑปบนยอดเขาและในศาลรูปทรงเก๋งจีนก็ยังมีเทวรูปเจ้าพ่อจักรนารายณ์เนื้อหินด้วย พระพุทธสายญาติหลวงพ่อสังสีสันเพชรที่ประดิษฐานอยู่ในเพิงผาถ้ำเล็กๆในวัดเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวอู่ทองเคารพนับถือมานานแล้วครับซึ่งใครที่ได้มีโอกาสมาสักการะหลวงพ่อก็จะมีความเชื่อว่าท่านจะช่วยบำบัดรักษาโรคภัยที่เจ็บป่วยได้นะครับ จากวัดเขาพระศรีสันเพชรยาราม เราก็ไปชมทุ่งดอกกระเจียวสวยๆกันต่อ ที่ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงกันครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามาชมทุ่งดอกกระเจียวหลากสีสัน ที่นี่เขาก็เปิดให้เข้าชมกันได้แบบฟรีๆนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นของทุกวัน โดยจะมีการจัดมุมต่างๆไว้ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งดอกกระเจียวที่กำลังออกดอกผลิบานให้เราได้ชมกันนี้ ทางศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงได้นำมาปลูกไว้อยู่หลายสายพันธุ์นะครับ ทั้งลัดดาวัน เขียวช็อกโกแลต ไวท์พีช และกิโมโนโรส
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่น
นอกจากด้านหลังทุ่งดอกกระเจียว ก็มีทุ่งดอกปอเทืองสีเหลืองอร่าม ให้นักท่องเที่ยวได้เดินไปชมกันต่อด้วยอีกนะครับ
ไปตากลมเย็นเย็นชิวชิวตากแดดตัวเกลียมคลื่นซัดให้ตัวปลิวไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนซีไปคนเดียวยังไงก็ไม่ lonely เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็
คุณผู้ชมคะ การไปเที่ยวตามจังหวัดใกล้เคียงเราสามารถไปได้ทุกวันค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยมีเวลาการท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ ก็คงถูกใจไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ โดยเฉพาะใครที่อยากจะชมทุ่งดอกกระเจียวต้องรีบมาเลยนะคะ เพราะงานนี้นะคะจะจัดขึ้นจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ พลาดแล้วเสียดายแย่เลยนะคะ ว่างๆค่ะหาโอกาสมาเที่ยวที่นี่กันดูค่ะ แล้วพบกับอะราวน์ไทยแลนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยกอดไทยด้วยกัน พวกเรามีกันและกันอยู่แค่